เวลาที่หมอไปเดินห้างนะคะ หรือว่าแบบขึ้นลิฟต์นะที่คอนโดนะจ๊ะแล้วหมอเจอผู้หญิงแบบวัยกลางคนนะวัยกลางคนแบบว่า40 กลางๆ40ปลายๆหรือว่า50กว่าๆนะคะ แล้วคนไข้มีเส้นแบบนี้ตรงกลางหน้านะคะ คนไข้มีเส้นแบบนี้ตรงกลางหน้า หมอจะรู้สึกเลยว่าแบบหมอจะคิดในใจว่า เธอรู้ไหมว่า ถ้าเธอเติมฟิลเลอร์แค่2 ซีซีนะ หน้าเธอจะเด็กลง7ปี10ปีเลยค่ะ ฉันเห็นแล้วฉันแบบรู้สึกแบบคันมือคันไม้นะคะ ฉันอยากจะแบบว่า อยากจะเติมฟิลเลอร์ให้มากๆค่ะ แต่ประเด็นคือแบบเราก็ไม่ได้รู้จักกันนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่ตามทางอยู่ข้างนอกอะไรอย่างนี้ค่ะ แบบไม่ได้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ ไม่รู้ว่าเขาจะสนใจเกี่ยวกับความงามหรือเปล่านะคะ แต่ฉันก็แอบเชื่อนะคะว่าลึกๆอะค่ะ ผู้หญิงทุกคนน่ะมันก็ต้องอยากสวยต้องอยากเด็กลงอะค่ะ เว้นแต่คนที่แบบว่าบรรลุโสดาบันแล้วนี่แบบนี้นะคะ ถึงจะแบบไม่อยากสวยนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นแบบว่าเส้นหน้าแก้มแบบนี้อะค่ะ เป็นเส้นหน้าแก้มแบบนี้นะแล้วแบบใต้ตาเนี่ยไม่ได้มีถุงใต้ตานะเธอ มันยิ่งเป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆค่ะ แบบอุ้ย ทำยังไงก็สวยขึ้นนะคะ อีกคนที่แบบเป็นเส้นหน้าแก้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ใต้ตาเนี่ยไม่ได้มีถุงใต้ตา ถุงใต้ตาก็คืออะไร มันเป็นปูดๆปนๆออกมาใช่ไหมล่ะถ้าเป็นถุงใต้ตามันก็ดีขึ้นเหมือนกัน แต่ว่า มันไม่ได้ดีขึ้นชัดๆสวยๆง่ายๆปังๆเหมือนเคสนี้นะ และอีกคนที่มีเส้นหน้าแก้มตรงนี้นะคะ ส่วนมากจะมีร่องแก้มด้วย แล้วก็ส่วนมากนะคะ ก็จะมีแบบก้อนๆขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ เธอนะ อย่างเงี้ย ยิ่งแบบ ง่ายมากๆเลยนะเธอนะ เวลาฉีดก็แค่แบบว่าฉีดเสริมเส้นเอ็นรอบดวงตาตรงนี้นะ มันก็จะดึงขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ก็ฉีดเสริมตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะดึงขึ้นอีกแบบนี้ เห็นไหมเธอ หน้าแก้มก็ดีขึ้น หน้าก็ยกขึ้น ร่องแก้มก็ดีขึ้นนะคะ แล้วยิ่งถ้าเธอน่ะ มีงบอีกสัก1 ซีซีนะคะ เธอ เติมลึก แล้วก็เติมตื้น ตรงบริเวณร่องแก้ม เติมลึก แล้วก็เติมตื้น บริเวณร่องแก้มมาเธอ ร่องแก้มมันก็เต็มขึ้นเธอ มันก็เด็กลงแบบเกือบ10ปีเลยอะค่ะ ฉันเห็น ฉันเดินไปเดินมาตามใช้ชีวิตตามทั่วๆไปอะค่ะ ฉันก็เห็นคนนั้นคนนี้เขามีลักษณะแบบนี้แล้วฉันรู้สึกว่า โอ้ยเคสนี้มันง่ายเลยนะคะ อีกเจ้าของหน้าเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าแบบแค่2 ซีซีนะ หรือ3 ซีซีอะ หน้าเขาจะเด็กลง7ปีถึง10ปีเลยนะคะ ฉันก็ บางครั้งฉันก็คิดในใจอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันก็เดือดร้อนอะไรแทนเขาวะ ทำงานจนหลอนหรือเปล่า เห็นหน้าใครก็อยากมาจับ อยากจับฉีดฟิลเลอร์ไปทั้งหมดนะคะ แต่ก็ นะ ก็เสียดายอะนะ เห็นแล้วอยากแบบมาฉีดเธอ <laughs> แทบจะอยากฉีดให้ฟรี แทบจะอยากให้ผ่อน แทบจะอยากแบบว่า หรือฉันจะให้เขาผ่อนดีวะ แต่ถ้าเขาผ่อนแล้วเขาหนีไปเลย เขาไม่มาจ่ายตังค์ ฉันจะขาดทุนไหมอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็แอบคิดในใจนะ แต่ก็ช่างเถอะนะ แค่จะมาบอกเฉยๆว่า เนี่ยค่ะ เคสแบบนี้ มีร่องหน้าแก้ม ไม่มีถุงใต้ตานะคะ แล้วก็แบบนูนๆขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็มีร่องแก้มนะคะ แค่3 ซีซีเธอก็เด็กลงแล้วค่ะ 7 ปี 10 ปีนะคะ เสียดายแทน แต่ไม่กล้าบอกนะคะ